กราบสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel นะคะ ช่องนี้นะคะมีช่องที่ชื่อว่า Mouse Moy นะคะ Mouse Moy Mouse Moy นะ ช่อง Mouse Moy ช่วงนี้จะ มีความมึนงงเบลอๆหน่อยนะคะ ลูกป่วยเมื่อวานเฝ้าไข้ทั้งคืนเลยก็เลยรีบมาอัดคลิปให้นะคะ จะวันนั้นก็ไปธุระเนาะวันเนี้ยที่ขึ้นรถเมล์ไปธุระ นะคะ แล้วก็วันนี้มาให้นะวันที่29เนี่ยนะ68เนี่ยจริงๆเป็นเม็ดเดียวด้วยซ้ำนี่ออกรอบเฉพาะกิจเนี่ยแต่ลืมให้ โอ้เสียดายมากเลยแล้วมาซ้ำกัน32ตัวนี้นะแต่ก็ยังเข้าอยู่61นะคะ ทีนี้ นะคะ ของเมื่อวานนี้นะคะ อ๋อลืมไปค่ะวันนี้นะคะวันศุกร์นะคะ ศุกร์ที่1นะคะเดือน7นะคะ ศุกร์ที่1เดือน7ปี65นะคะกรกฎาคมนะคะอันนี้เป็นแนวทางนะคะแดดส่องนิดนึง แคปหน้าจอไว้ได้นะคะ เป็นแนวทางนะคะชุดรวมอยู่ด้านซ้ายตรงนี้ไม่ได้ขีดเส้นกั้นไว้นะคะวันหวยใหญ่จะค่อนข้างที่จะ ไปลุ้นหวยใหญ่ก่อนนิดนึงนะคะแต่ว่าไม่ได้ให้แนวทางหวยใหญ่นะคะเนาะยังไม่ได้ให้นะคะแต่บางทีเนี่ย18เนี่ยเอาไปซื้อหวยใหญ่ได้นะคะคือเป็นเลขที่หนูฝันนะคะ เป็นเลขรถนายกด้วยแต่บังเอิญมาตรงกับแนวทางหวยฮานอยแล้วก็มีช่วงที่หนูบอกว่าเอาแนวทางฮานอยของหนูเนี่ยไปซื้อหวยใหญ่อะเข้านะคะ นะ อันนี้เป็นหวยรัฐบาลไทยด้วยก็ได้เลยนะคะเป็นแนวทางนะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โอเคค่ะแคปหน้าจอตรงนี้ไว้ได้นะคะแล้วเราไปเมาส์มอยของเมื่อวานกันนะคะ เมื่อวานวันที่30นะคะเดือน6ปี65นะคะ เด่นตามรอบนะคะที่หนูเน้นไว้มาน้อยอีกแล้วนะคะ ให้เด่นกาชาด8กับ9ไม่มานะคะ บนออก7 2 7ล่าง1 1ไม่มาเลยนะคะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เฉพาะกิจให้7กับ8ยังเข้า7ให้อยู่นะคะมาเป็น72นะ เข้าเป็น772พิเศษ4กับ5เข้า5อยู่นะคะเข้า5เข้า5อยู่นะคะเข้าเป็น65นะคะล่างนะ เข้า65ล่าง ปกตินะคะ1กับ2มา2อยู่โอ้มา3รอบให้อยู่นี่นะ มา2นะคะเข้าเป็น72นะคะ72ล่างนะ72มาตั้ง3รอบเนี่ยอันนี้มา27 72 72 8 9 VIP 8กับ9ไม่มานะคะโอเคได้3เต็ม5นะคะ เต็ม5ได้3ไม่เลวร้ายค่ะโอเคอยู่นะ ชุดรวมนะคะชุดรวมเนี่ยดูสิ อันนี้ให้กัน9กับ6ไว้อันนี้หนูไม่ได้เขียน106นะคะนี่เสียดายจัง นะก็ไม่งั้น3ตัวแตกแบบตรงๆเลยนะคะ6กับ9เนี่ยคือ คิดอยู่ว่าจะเขียนนี้ไหมกลัวท่านจะว่าแบบหลายตัวไปอะไรอย่างนี้เสียดายเนาะแต่ถ้าใครก็คือซื้อ9ก็กลับเป็น6อยู่แล้ว นะคะ9กับ6ตัวเดียวกันเนี่ยถ้าใครซื้อ109แล้วกลับเป็น106อยู่แล้วก็ยินดีนะคะดีใจด้วยนะคะ ตัวนี้ยังเขียนให้อยู่แต่ตัวนี้ลืม เฝ้าลูกทั้งคืนเบลอๆอยู่นะคะน้องไม่สบาย นะคะแต่ว่าดีขึ้นแล้วตอนนี้เมื่อคืนเป็นไข้หนาวสั่นเลยนะคะ แต่เข้านะคะชุดรวมเข้าเป็น06อยู่นะคะตัวนี้นะ ยังไม่หลุดคอนเซปต์ของเรายังเข้าอยู่นะคะโอเคอยู่เนาะ นั่นมาแล้วตัวป่วน สวัสดีครับหน่อยสิ
ก็จะไป
สวัสดีครับดูหน้าตามอมแมมมากเลยขี้มูกไหล
ไป
โอเค เดี๋ยวแม่ให้แนวทางใกล้เสร็จแล้วลูก
ไป
อ่าฮะ โอเคค่ะเด่นตามรอบกาชาดให้9กับ0นะคะเฉพาะกิจนะคะให้2กับ3พิเศษให้7กับ8นะคะฟัน8นะคะแต่ว่าชอบรอบปกตินะคะรอบปกตินี้ชอบนะคะ พิเศษก็ชอบนะขอเอา8อีกรอบนึงแล้วกันเนาะ ปกติ8กับ9ฟัน8 VIP 7กับ8ฟัน8อีกรอบนึง เพราะว่า8มันมาเด่นเหลือเกินมาเด่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่8มาแต่หลักร้อย นะคะวิเคราะห์กันหน่อยมาแต่รอบปกติมาแต่ตรงนี้ นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้วันศุกร์นะคะขอตาม8อีกรอบนึงรัฐบาลนะคะหวยใหญ่ด้วยนะหวยรัฐบาลไทยนะคะ ฟัน8นะคะ เขียนด้วยดีกว่าวันนี้รู้สึกชอบ8เหลือเกินนะชอบขอเป็นแนวทางของหวยฮานอยนะ บวกรัฐบาลไทยก็แล้วกันเนาะ ให้เป็นรอบแรกในรอบแรกเลยนะรัฐบาลไทยนะคะ เอาไปจับเป็นรัฐบาลไทยก็ได้นะคะแล้วหนูเลขฝันหนูไง18เนี่ย18เลขฝันหนูแล้วมันบังเอิญไปตรงทะเบียนรถนายกที่ว่าเป็นข่าวอยู่นะ นะ โอเคค่ะตัวเด่นมี1กับ8ฟัน8นะคะเจาะ1881 1001นะคะ1331นะคะเลข8กับเลข3ตัวเดียวกันนะ1991 1661แล้วก็มี8998นะคะ868 8668 8778นะคะ8228 8558กัน80ไว้หน่อยนะคะนะ8008 8338นะคะ3ตัวมี089นะคะ กัน086นะคะแล้วก็019นะคะ อันนี้เป็น016ด้วยนะ กันไว้หมดเลยอ่ะ แล้วก็018เนี่ย ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องจับตัวนี้ก็ได้นะคะอันนี้013นี่ยังเสียดายนี่ไม่หายเลยเนี่ย3ตัวตรงเนี่ย โอเคค่ะวันนี้นะคะขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆรวยๆถูกหวยกันทุกท่านเลยนะคะรัฐบาลนะคะหวยรัฐบาลก็ขอให้นะคะเลขเข้าขอให้ทุกคนนะคะได้รับโชคนะคะ วันนี้นะคะ กราบลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะคะถ้าถูกหวยอ่ะอย่าลืมกลับมากดให้กันเด้อ ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ